นิยายเรื่องเหนือฟ้าท้าพิภพโดยเจ้าหอหวังฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคน เล่ม1ตอนที่2พิธีทดสอบปราณ แสงอรุณสาดเหนือชิงหยางคลี่ม่านเมฆให้บางลงเหมือนฟ้าลงมาจับตาพิธีที่ทั้งเมืองรอคอยลานศิลากลางจวนหลี่กว้างดุจมหาสมุทรพื้นหินหยกขัดมันสลักมังกรกับเมฆแนบเนียนเสาศักดิ์สิทธิ์12ต้นดินน้ำลมไฟน้ำแข็งสายฟ้าพิษไม้เงามืดแสงและโลหะเรียงรายโอบล้อมเสาพรสวรรค์สีเงินที่ตั้งสูงเด่นกลางลานเมื่อมนุษย์วางมือลงบนหินทดสอบปราณจะถูกปลุกให้เสาท่าส่องแสงและเสาพรสวรรค์จะขีดเส้นวัดค่าพรสวรรค์เป็นแถบเรืองรอง ตระกูลหลี่มิใช่ตระกูลยิ่งใหญ่ที่สุดในแคว้นหลงหยางแต่ยืนหยัดมาหลายร้อยปีด้วยสองเสาหลักหนึ่งคือสายแร่วิญญาณใต้ภูเขาทิศตะวันออกที่แปรเป็นหินวิญญาณระดับล่างเลี้ยงนักปราณจ่ายทหารแร่สมุนไพรโอสถแม้คุณภาพไม่สูงนักแต่ก็พอใช้งานได้สองคือพันธมิตรสำนักขยักเมคาที่รับลูกหลานตระกูลหลี่ผู้มีแววไปคัดเลือกเสมอมาดั่งสะพานจากหมู่บ้าน สู่ท้องฟ้า บนแท่นพิธีหลี่หยางเจ้าตระกูลยืนสงบเหมือนภูผาที่มีลมหายใจชุดครามปักมังกรเงินสะท้อนแสงเช้าข้างกายคือผู้อาวุโสทั้งสามหลี่หมิงฝ่ายพิธีน้ำเสียงหนักแน่นจับกฎระเบียบชัดแจ้ง หลี่หานฝ่ายโอสถแววตาเย็นสงบดั่งน้ำใต้ธาร และหลี่เจิ้นกัวแม่ทัพตระกูลไหล่กว้างเหมือนคานศิลาบริเวณรอบลานหัวหน้าสาขาย่อยนั่งเรียงเคร่งขรึมทับสายรองและสาขานอกต่างทยอยเข้าประจำตำแหน่งของตนที่จัดไว้โดยผู้นำตระกูลหลี่
ปีนี้ได้ข่าวว่าหลี่คังผู้มากด้วยพรวรรณ ก็มาเข้าร่วมด้วยเหรอ ข้าว่าอย่างเขาไม่ต้องทดสอบปราณก็ได้แล้วมั้งได้ข่าวว่า เอาชนะโจภูเขาระดับกายบ่มเพาะได้เลยนะ ช่างเป็นเด็กหนุ่มอัจฉริยะเสียจริงๆเลยนะ เสียงกระซิบของผู้คนในงานพิธี แต่ข้าได้ข่าวว่ายังมีบ้านที่อยู่ปลายกำแพงก็มาด้วยหรือบ้านนั้น ไม่ใช่มีหน้าที่เก็บฟืนมาหลายชั่วอายุคนแล้ว หรือผู้ที่มีปราณนอกจากลูกชายคนโตแล้วนั้นเนี่ยพ่อของเขาก็ได้หายตัวไปหลายปีแล้ว ทั้งเจ้าที่หากฟืนอยู่ทุกวันกับน้องสาว และแม่ของเขาก็ไม่ได้มีปราณอะไรเลยข้าว่ามีแต่จะทำให้คนอื่นเสียเวลาเปล่าๆนี่ท่านผู้นำคงจะใจดีให้มันว่าเข้าร่วมด้วยตามธรรมเนียมล่ะนะก็ต้องขอบคุณท่านผู้นำแล้วนะที่ให้พวกขยะอย่างนี้มาเข้าร่วมถ้าข้าเป็นผู้นำคงไม่ให้มันมาแม้แต่ดูงานพิธีเลยหรอกนะ คำเหน็บแหลมลอยมาตามลมครอบครัวปลายกำแอ พงได้ยินถนัดแต่ไม่มีใครตอบหลี่เฟิงวางมือลงบนบ่าน้องรอง เจ้าอย่าคิดมากเลยทำให้พวกเขาได้เห็นว่าสิ่งที่เขาคิดมันผิด ขอรับหลี่เทียนรับเบาๆเยาเอ๋อกำแขนพี่แน่นดวงตาเหมือนจะพูดว่าอย่าสั่นไหวเลยนะพี่รอง หลี่หมิงก้าวออกเอวตรงดุจไม้ไผ่เสียงกังวานดังชัด บุตรหลานครบ15จงออกมาทีและคนวางมือบนหินทดสอบหากฟ้าดินเมตตาเสาธาตุ จะส่องแสงเสาพรสวรรค์ จะขีดระดับผู้ที่มีแสงที่เสาธาตุ จะได้รับหินวิญญาณโอสถบำรุงปราณระดับล่างตำรายุทธเบื้องต้น และสิทธิ์เข้าค่ายฝึกนอกจากนั้นผู้ใดที่เสาพรสวรรค์มีระดับตั้งแต่40ขึ้นไปจะได้รับโอสถเปิดชีพจรด้วยนะ หาอะไรนักได้โอสถเปิดชีพจรเลยหรือ ว่ากันว่าผู้ที่ไปถึงระดับเปิดชีพจรได้นั้นจะต้องผ่านระดับกายบ่มเพาะมาก่อน ในตระกูลนั้นนั่นมันระดับเทียบเท่ากับผู้อาวุโส ในตระกูลเลยนะ
ทุกคนต่างตะลึงกับรางวัลในปีนี้เป็นอย่างมาก
แต่หากพวกเจ้าไม่มีแสงปรากฏที่เสาปราณแล้วนั้น ก็จะต้องใช้แรงงานขนฟืนหาบน้ำให้กับตระกูลต่อไปนี่คือกฎตระกูล ที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลง
หลี่หยางได้เอ่ยต่อ
พวกเจ้าอย่าได้กังวลไปผู้มีปราณคือหอกและโล่ของตระกูลหลี่แต่ผู้ไร้ปราณก็ยังเป็นรากไม้ที่ค้ำจุนต้นใหญ่ ให้ยืนตรง จงทดสอบด้วยใจนิ่งอย่าให้น้ำลายมามีผลต่อความตั้งใจของพวกเจ้า
เสียงรับดังก้อง
ขอรับ
พิธีเริ่ม เด็กสาวสายหลักหลีชิวหลานวางมือบนแท่นหินทดสอบเสาน้ำเป่งแสงสีครามขึ้นสูงเสาพรสวรรค์เพิ่มขีดขึ้นไปหยุดที่ขีดที่สี่หลีหมิงประกาศสั้นปรานาตน้ำพรสวรรค์40ข้าว่าแล้วคุณหนูใหญ่จากทุ่งสนเงินนี่ไม่ธรรมดาจริงๆอีกคนได้ธาตุลมพรสวรรค์30พอเชิดหน้าชูตาได้ในหมู่บ้านคนที่เหลือบางรายมีแค่ริ้วแสงบางรายมืดสนิทคำซุบซิบพัดขึ้นอีกระลอกก่อนจะสงบลงเมื่อเสียงที่ทุกคนรอคอยดังขึ้น
ลีคังสายหลักในเมือง ลีหมิงขานชื่อ เขาก้าวออกด้วยแผ่นหลังที่เรียบมั่นใจมือแตะหินแสงพวยพุ่งพุ่งทันทีเสาไฟสีแดงเพลิงทะยานขึ้นสูงขณะเดียวกันเสาเมื่อสาดแสงม่วงดำไหลโอบครึ่งลานพิธี สองธาตุไฟกับมืด เสียงอุทานอื้ออึงเสาพรสวรรค์5ขีดเต็มราวดาบ5เล่มปักฟ้าหลายคนตะลึงหลี่คังยกคางยิ้มเย็นส่งสายตาเฉือนผ่านไปยังมุมที่ครอบครัวปลายกำแพงยืนอยู่ราวคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบเห็นหรือยังว่าใครถูกสวรรค์เลือก และได้ปลายตาไปหาทางเด็กสาวที่หน้าตาโดดเด่นกว่าใครในลานพิธีนั่นคือหลี่ชิวหลานพร้อมส่งยิ้มเล็กน้อย
กระแสลานชะงักเงียบงันชั่วหายใจเดียวก่อนเสียงสุดท้ายที่บางคนหวังจะได้หัวเราะบางคนหวังจะได้ปาฏิหาริย์
ลีเทียนสายรองในเมือง
เด็กหนุ่มในชุดธรรมดาก้าวขึ้นทีละก้าวช้าแต่มั่นคงเขารู้สึกถึงสายตานับร้อยที่วัดความหนักของแผ่นหินใต้ฝ่าเท้าและลมหายใจของแม่กับพี่ที่คอยประคองด้านหลังอย่าคิดถึงเสียงเมื่อครู่อย่าคิดถึงคำว่าไอ้ขยะสูดเข้าปล่อยออกให้ลมหายใจพูดแทน ฝ่ามือกร้านวางลงบนหินทดสอบความเย็นชื้นของศิลาซึมเข้าสู่ผิวหนังเหมือนน้ำใต้ลานไหลย้อนขึ้นสู่หัวใจหนึ่งลมหายใจ 2 3 เงียบงัน12เสาไม่ส่องแสงเสาพรสวรรค์มืดสนิท
เสียงหัวเราะกระทบผนังลาน ศูนย์งั้นหรือ วันใดพิธีทดสอบนับฟืนแทนวัดปราณวันนั้นหลี่เทียนคงได้ที่หนึ่งแน่นอน เสียงเหน็บเสียดแทงหลี่คังหัวเราะต่ำพอให้ได้ยิน ข้าเตือนแล้ว อย่าให้ไม้หลอกว่าเป็นดาบ
เยาเอ๋อกำชายเสื้อพี่จนข้อนิ้วซีดหลี่เมิ่งเม้มปากจนซีดจางหลี่เฟิงยืนซ้อนหลังราวกำแพงเงียบหลี่เทียนไม่ยอมถอนมือราวคนที่อยากขุดหาความจริงจากความว่างเปล่าในก้อนศิลา
พอแล้ว ลีหมิงตวาดเสียงแข็งดุจค้องศึกหลี่เทียนสะดุ้งถอนมือค้องกายเคารพแล้วก้าวลงอย่างสงบทุกคำเยาะเย้ยถูกกดทับลงในอกเหมือนหินหนักจมสู่บ่อน้ำที่ไร้เสียงกระเพื่อม ลีหมิงประกาศสั้นเรียบ หลี่เทียนไร้ปราณ หลี่เจิ้นกัวเพียงตวัดสายตาเย็นเฉียดไปยังมุมที่หัวเราะเสียงขบขันขาดหาย พร้อมคอที่ก้มลง ระเบียบพิธียังศักดิ์สิทธิ์อยู่พวกเจ้าเอะอะอะไรกัน เหล่าอาวุโสตระกูลหลี่หานถอนใจเบาๆสายตาเวทนาต่อหลี่เทียน ช่างน่าอดสูนัก
สำหรับพิธีก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ของรางวัลที่พวกเจ้าได้รับสามารถมารับได้ในวันพรุ่งนี้พร้อมได้รับการฝึกอย่างเป็นทางการพวกเจ้ากลับไปเตรียมตัวกันให้พร้อม พิธีทดสอบปราณได้สิ้นสุดลงฝูงชนแตกออกเป็นสายสายดุจน้ำหลากไหลตามร่องหินเหลือเพียงลานว่างกับแสงแดดที่ไต่ขึ้นสูง ยามบ่ายคล้อยลมบนกำแพงเมืองหอบกลิ่นสนกับฝุ่นจางพัดไปทางบ้านเล็กหลังหนึ่งบ้านปลายกำแพงเงียบสงัดมีเพียงเสียงกระน้ำบนเตาและไม้แตกเพราะความร้อนหลี่เทียนวางขันน้ำเงยหน้ามองคานไม้ที่คุ้นตาบ้านหลังนี้คงเป็นเพียงที่พึ่งเดียวสำหรับเขา หลี่เมิ่งแต่บ่าลูกอย่าเศร้าไปนักเลยอย่างน้อยเจ้าก็ยังมีแม่พี่และเหยาเอ๋อบ้านนี้ยังเป็นหลังคาของเจ้าเสมอ ขอรับท่านแม่เขาตอบด้วยเสียงเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความหดหู่ หลี่เฟิงเดินเข้ามายืนข้างๆไม่พูดเพียงวางมือหนักแน่นที่บ่าน้องรองความเงียบที่บอกว่าพี่อยู่ตรงนี้เหยาเอ๋อยื่นเข็มกับด้ายพี่รองให้ข้าเย็บชายเสื้อให้ใหม่ได้ไหมวันนี้มันเกี่ยวแขนท่านอีกแล้ว ได้หลี่เทียนยิ้มบางๆฝากด้วยนะ ลมยามเย็นพัดผ่านลานตากฟืนทำให้ท่อนไม้กระทบกันเบาๆเกิดเสียงกรุ้งกริ้งเหมือนระฆังจิ๋วเขาหลับตาฟังเสียงไม้ที่ผู้คนดูหมิ่นว่าไร้ค่าในยามนี้กลับกลายเป็นจังหวะที่ทำให้หัวใจเขานิ่ง ไฟจากเตาสะท้อนในดวงตาที่เคยสงบให้กลายเป็นประกายจางๆคล้ายเปลวไฟใต้หิมะที่มองเห็นจากไกลที่ร้อนพอจะหลอมความมืดให้ละลาย ความมืดมิดคลี่ปีกลงบนบ้านปลายกำแพงดาวประหนึ่งหนาโรยบนม่านฟ้าหลี่เทียนนั่งขัดสมาธิหลังบ้านใต้ต้นสนที่สั่นใบเบาๆลมหายใจเข้าออกยาวขึ้นเสียงหัวเราะในลานพิธียังวงเวียนอยู่ในหัวแต่จางลงทุกครั้งที่นับครบ10ไกลออกไปเหนือแนวป่าในทิศตะวันออกแสงบางอย่างวูบผ่านชั่วขณะบางทีเป็นเพียงหิ่งห้อยหลงฤดูบางทีเป็นเพียงเงาของเมฆที่ฉีกตัวหรือบางทีคือคำตอบของฟ้าที่กำลังเดินทางมาอย่างเชื่องช้า และเมื่อเขาลืมตาขึ้นความเงียบไม่ได้เบาบางลงแต่มันกลับหนักแน่นขึ้นเหมือนพื้นดินที่ยอมรับรอยเท้าคนหนึ่งอย่างแท้จริง พรุ่งนี้ไม่ว่าจะต้องเริ่มจากศูนย์หรือจากความว่างเปล่าข้าก็จะก้าวไปข้างหน้าเพราะครอบครัวนี้คือเหตุผลเดียวที่เพียงพอสำหรับข้าแล้ว เปลวไฟในเตาค่อยๆมอดลงทิ้งถ่านแดงเรืองเหมือนตะเกียงเล็กกลางราตรีและในดวงตาหลี่เทียนก็มีแสงเล็กๆนั้นเช่นกัน